ใหญ่ใช่ใหญ่มากๆเลย อันนี้มันกลางคืนมันค่อยมองไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ สวย สวย อันนี้ไส้ถั่วแดงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ไส้ถั่วแดงเหมือนเหมือนแบบมันม่วงอะไรนั่นเลยเนาะ
ค่ะทำขึ้น
ที่เขาทำกันเนี่ย
ขึ้นแบบเดียวกันเลยค่ะขึ้นขึ้นเหมือนกันเลย
อืมเนี่ยสวยนี่ขนาดแบบเราเรากรีดไม่ค่อยสวยนะตอนกรีดอะ
ค่ะทำครั้งแรกได้ได้ขนาดนี้ถือว่า
ดู
ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะครูให้ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
เลย ดีใจจังเลย เพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนเลยบอกว่าบอกว่าเออลูกศิษย์คนนี้บอกว่าให้รีบมาเรียนเราไปไป
<laughs>
จะรับรองไม่ผิดหวังแน่เลย บอก ยิ่งยิ่งช้าจะยิ่งอดได้กินขนมอะไรอะไร
ใช่ไหมคะลองลองชิมลองฉีกเนื้ออันที่เป็นไส้ให้ดูสิคะ
เนี่ยเหรอคะ
ค่ะชิ้นไหนก็ได้ลองฉีกลองชิมดูสิว่าอืม อร่อยไหม
เนี่ยดูเนี่ยดูข้าวนุ่มอ่ะดูสิคะดูกูครูดู
ค่ะ
โอ้โหดูดูดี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 
ฉีกออกมาเลย
ชิมแล้วนะคะ
ค่ะลองชิมดูสิ อร่อย <laughs> สองมิ้ว
บวกอีกหนึ่ง
บวกอีกหนึ่งเอาให้ยืมให้ยืมอีกหนึ่งให้ยืมอีกหนึ่งเอาเอาเอาให้ยืมอีกหนึ่ง
สาม เพราะว่าอันนี้อร่อยเพราะว่ามันมีไส้ด้วยไงฮะ
ใช่ยิ่งมีไส้
มันก็จะอร่อยแบบนี้
ยิ่งอร่อย
ใช่ อ่ะก็คือขนมอ่ะ เต็มปากเลย
<laughs>
อุ๊ยอร่อยครู รับรองขายนี่วางปุ๊บนี่ หมดเกลี้ยงแน่เลย
ค่ะเออในใน
เพราะว่าเขาขายอยู่แล้วลูกค้าลูกค้าซาลาเปาค่ะ
โอ้มีลูกค้าใช่ที่เอาสูตรซาลาเปาครูไปทำขายแล้วลูกค้าชอบอันเนี้ยค่ะเอาไปให้เขา
ตอนนี้
เป็นตัวเป็นเมนูเลือกให้เขาเลือกได้อีกนะคะ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าไอ้ซาลาเปามันต้องทานอุ่นๆเนาะ
ค่ะ
มันถึงจะเอ่ออร่อยแต่อันเนี้ยเราวางไว้อย่างนี้มันก็โอเคเลยอะ
ใช
แล้วก็เค่ยทำเคยทำแบบไส้ไส้ไส้ครีมอะค่ะไว้ให้เขา
อือหือ
ขายลองทดลองดู
ค่ะ
เขาซื้อไปให้ลูกลูกเขาตัวเล็กอยู่แล้วเขาก็กลับมาซื้ออีกแต่เผอิญวันนั้นเราไม่ได้ทำเขาบอกว่าอร่อยนี่ขนาดแบบที่แบบเราว่ามันอย่างนั้นแล้วนะถ้าเจอแบบนี้นี่
ค่ะ
ก็มาซื้อทุกวันแน่เลย
<laughs> แล้วไส้ไส้ครีมอะค่ะครูลงสอนเอาไว้ให้แล้วนะคะทำง่ายสิบนาทีก็เสร็จแล้วแล้วก็สามารถถ้าทำเป็นปังแพนะคะทำไส้ครีมเนี่ยเป็นกระปุกกระปุกให้เขาไปจิ้มเองก็ได้นะคะ มันจะยิ่งอร่อยเข้าไปอีกแล้วก็ไส้ช็อกโกแลตนะคะเป็นไส้ลาวาครูก็สอนเอาไว้ให้แล้วนะคะก็เข้าไปทำได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นเห็นแล้วค่ะไส้ตรงนั้นอือฮึ
จะได้มี อือฮึ
แต่ตอนตอนตอนที่ดูไส้อะไรของครูนั่นคือขอขอแบบว่าทำเนื้อขนมปังให้มันโอเคก่อนไง
ค่ะ
แล้วค่อยไปดูเรื่องไส้แต่ตอนนี้มันโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเรียนเรื่องไส้ของครูที่ลงไว้แล้วค่ะ
<laughs> ไส
ที่ใจ้อ่ะอร่อย
เอ่อมีพี่หน่อยในกลุ่มเราอะค่ะพี่หน่อยอ่าในกลุ่มเนี่ยเขาก็ทำไส้ที่ครูสอนเป็นไส้วานิลลาคัสตาร์ดเนาะ เขาบอกว่าลูกค้าติดใจขายดีมากเลยจนตอนนี้พี่หน่อยยืนขาแข็งเลยเดี๋ยวพี่หน่อยคงเข้ามาพี่หน่อยคงเข้ามาฟังอะค่ะอาจจะยุ่งอยู่ตอนนี้
ค่ะ พี่หน่อยแล้วเขาเขาเป็นชื่ออะไรคะเผื่อจะได้ดูเขาอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูแท็กให้ก็ได้ค่ะตอน
ได้ค่ะ แต่เห็นลูกศิษย์ของครูหลายคนส่วนใหญ่เขาก็เหมือนแบบมีอาชีพทำขนมขายอยู่แล้วอะนะ
<laughs> อืม
เพราะว่าเห็นเขาทำสวยอะ
เออส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีอาชีพทำขนมขายมาเรียนแล้วก็มาทำแล้วก็ขายค่ะที่เห็นส่งขนมปังสวยๆให้ดูในกลุ่มส่งกันบ้านน่ะคือเรียนแล้วแล้วก็ทำขาย
อ๋อเหรอคะ อืม เคยเห็นที่เขาทำทีละเยอะๆอ่ะเหมือนแบบว่าถ้าคุณทำขนาดนี้เราคิดว่าคุณเป็นแม่ค้าแล้วอ่ะ
อืม คือฝึกค่ะฝึกแล้วก็ขายได้ออเดอร์ด้วยนะคะเรียนแล้วก็ฝึกขายได้ออเดอร์เลย
ค่ะ
คือจริงๆแล้วสูตรเนี้ยเอาตรงๆไหมถ้าทำแล้วใครชิมเนี่ยสูตรเนี้ยคือคือคำว่าร้องว้าวเนี่ยคือเขากลับมาซื้อซ้ำมาอ่ะจริง
แน่นอนค่ะถ้าอย่างเงี้ย รับรับประกันได้เลย <laughs> วิอันนี้คืออันนี้สวยอ่ะอันนี้กรีดแบบ
ๆกรีด
กรีดแบบทีๆเหมือนที่ครูบอกอะค่ะเนี่ยสวยเลยเนี่ย
เล็กๆค่ะ ค่ะ
อืมสวยมากอันอันนี้แบบหมุนตรงอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ทะแยง
ค่ะ
จะสวยแต่อันนี้ทะแยงแล้วเราเรากะมุมทะแยงไม่ไม่ดีไงเลยไม่ค่อยสวย
ใช่ที่ครูบอก ต้องให้เป็นมุมทะแยงสวยๆมันถึงจะมันถึงจะปีนปีนกันได้สวยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปฝึกอีกทีในการขึ้นรูปแบบแบบกรีดให้มันสวยๆ
ค่ะ <laughs> ดูเวลาไว้นะคะเวลาดูเวลาไว้นะคะ อย่าลืมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีมันไปไหนตอนไหนเลยนะคะ
อุ้ยมันฟูสวยมากเลยอะ
ใช่ไหม เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่เอาขนมปังออกจากเตาสดๆร้อนๆกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราให้ให้เขาอบก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาตายละไลฟ์ให้เขาเห็นตอนสดๆอย่างนี้เลยแล้วกันเนี่ยตายละ
ต้องให้สดๆเลยต้องสดๆเลยค่ะ
ว้าว
ของ
เขินจังเลย
ของของของเราเนี่ยเราจะแบบว่าให้สดเลยให้เห็นจริงๆว่าความเป็นจริงเราเป็นยังไงเราสอนกันอย่างเงี้ยเราสอนแบบ อ่ะเต็มที่นักเรียนก็ได้ความ happy กลับมาครูก็ happy ค่ะ
บอกเพื่อนๆเลยค่ะไม่ต้องลังเลใจเลยค่ะ
<laughs>
รับประกันให้เลยค่ะการันตีเลยค่ะ
ครูก็ <sighs> ชื่นใจได้ยินแบบนี้
จริงๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยเลยนะอันนี้ความจริงเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็คือเป็นคนพูดตรงเหมือนกันดีก็คือดี
ค่ะ ครูก็เป็นคนตรงๆเนี่ยอะไรดีคือครูสอน อันไหนไม่ดีครูก็จะไม่เอามาสอน อันไหนแจกฟรีดีครูก็แจกให้ แต่อันไหนที่มันมันเป็นสูตรที่พิเศษจริงๆที่ครูใช้เวลาคิดมาหลายปีจริงๆครูก็คือขอคัดนักเรียนเอาเข้ามาเรียนนะคะ เอาเอาแบบว่าสูตรดีๆที่สุดที่ครูมีไปเลยนะคะ
ตอนแรกก็เห็นครูบอกว่าจะเอามาทำค้าขายที่บ้านที่เมืองไทยแล้วก็เอ๊ะแล้วครูคิดได้ไงเอามาสอนเนี่ยเราเลยบอกเลยคิดอย่างนี้เลย
ใช่ เพราะว่า เพราะว่ามัน แล้วมันอร่อยไหมคะอะสูตรที่ครูสอนอร่อยไหม
ก็บอกสามป้องแล้วไง
<laughs> เพราะว่าครูดูแล้วว่าครูยังต้องอยู่ที่นอร์เวย์อีกหลายปีแล้วครูคิดครูเห็นว่าสูตรเนี้ยมันดีแล้วมันอร่อยจริงแล้วครูคิดว่าถ้าเก็บไว้กับตัวเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะครูก็เลยคิดว่าอะถ้าใครอยากมีอาชีพจริงๆแล้วก็อยากเรียนจริงจังครูก็จะสอนให้นะแต่ที่ครูที่ที่ครูแบบคิดเงินที่สอนเนี่ยเพราะว่าถ้าครูมานั่งสอนวันหนึ่งห้าหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเนี่ยคือครูก็จะไม่ได้ทำงานประจำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็เหมือนกับว่าก็ไม่มีรายได้เข้ามาชีวิตครูยังต้องกินต้องใช้เนาะแต่อันไหนที่แจกฟรีให้ครูก็แจกฟรีให้
เข้าใจ
แล้วก็ที่มีคำถามเวลามาถามครูครูก็จะตอบให้นักเรียนที่ที่ไม่ได้ลง วี ไอ พี นะคะครูก็จะตอบให้แต่อาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าครูก็ต้องตอบนักเรียน วี ไอ พี ของครูก่อน ครูจะให้พื้นที่นักเรียนที่ลง วี ไอ พี ก่อนตอบให้ทันที สังเกตไหมว่าครูตอบตอบข้อความไวมากเลย ถ้าถ้าส่งมา
ใช่ใช่เลยตอนแรกยังคิดเลยว่าโอ้มันมันแพงเหมือนกันเนาะเนาะที่แบบแล้วเราจะได้มากน้อยแค่ไหนคือยังไม่มั่นใจไง
ค่ะ
แต่พอนั่งตรงนี้เราแบบไม่แพงเลยค่ะบอกได้เลยว่าราคานี้ไม่แพงค่ะ
<laughs> แล้วก็ได้มากกว่าสูตรขนมปังด้วยเนาะในกลุ่มเราอะได้สูตรขนมเค้กมี Japanese cheesecake ให้ด้วยอย่าลืมพอขนมปังเก่งแล้วอย่าลืมหัดทำ Japanese cheesecake นะคะแล้วก็สูตรเค้กอื่นๆที่ครูลงให้แล้วก็บราวนี่สูตรที่ดังๆของเราที่เพื่อนๆทำส่งกันบ้านนะคะสูตรนั้นอะ
ค่ะ
ขายคู่ขนมปังเลยค่ะรับรองว่าขายดีมาก
ตอนตอนนี้ที่ที่ที่ทำขายที่ที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยนะคะที่ลูกค้าติดใจอ่ะเออแต่บราวนี่ยังไม่ขายเพราะว่ารู้สึกราคามันมันต้องแพงหน่อยเนาะเพราะว่าพรีเมียม
มันสูงค่ะค่ะ เพราะมันเป็นเกรดพรีเมียมเลยมันเราเราไม่ได้ทำทำเกรดของถูกคือเราก็ขายละอีกราคาหนึ่งให้เขาให้เขาชิมว่าโอเคเขาพอใจที่จะจ่ายราคานั้นก็ก็ให้เขาจ่ายในราคาที่เขาพอใจเนาะเพราะรสชาติมัน
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
มันมันคนละเกรดกับที่ใช้ใช้น้ำมันทำหรือว่าใช้ผงโกโก้อะค่ะมันคนละมันคนละแบบกันของเราใช้เนยแท้ใช้ช็อกโกแลตแท้นะคะแล้วก็เป็นโกโก้แบบเข้มข้นมันเลยอร่อยไง
ค่ะ อืมอร่อยอร่อยแบบไปเคยทานไม่เคยทานบราวนี่ที่ไหนอร่อยแบบเนี้ย <laughs> ทุกทีที่แบบมันจะขมขมไง
ก็ก็ของแท้หมดเลย ค่ะ
เราไม่ชอบเออแล้วก็ไม่รู้มันไม่นุ่มไม่ไม่นิ่มแบบนี้ไงมันอันนี้เรากินเหมือนเรากินช็อกโกแลตเลยเนาะ
ใช่
อร่อย
ใช่ค่ะ ก็จะไม่อร่อยได้
ลูกชายยังบอกเลยว่าแม่ทำแบบนี้แหละไปฝากผู้ใหญ่
ต้นทุนมันจะสูงกว่าสูตรเอ่อลดต้นทุนนะคะแต่ถามว่ารสชาติความอร่อยมันคือคนละเรื่องอะค่ะมันเทียบกัน
ค่ะ
เรียกว่าเทียบกันคนละแบบดีกว่า
ค่ะ
ไปดูสิถึงไหนแล้ว ใกล้ยังใกล้ยังเร็วเร็ว
เกือบแล้วค่ะยังไม่ถึงเวลา
แต่สีสีเป็นยังไงบ้าง
เวลาก็ยังไม่ถึงสีก็ยังยังไม่ได้ค่ะ
เอ่อถ้าสียังไม่ได้ก็เอาเอาถาดที่ปิดข้างบนออกได้นะคะ
เดี๋ยวเรา ออกไปแล้วค่ะตะกี้ตอนที่บอกครูออกไปแล้ว
อ๋อ
เอาออกแล้ว
ขนมปังอันที่เป็นปังแพรน่าจะเย็นแล้วนะคะ
โอเคเก็บเนาะ
เก็บเลยค่ะ ถ้าเย็นต้องรีบเก็บนะคะ ถ้าไม่รีบเก็บเนี่ยเดี๋ยวขนมปังมันจะแห้งมันโดนลม แล้วที่หลายๆคนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆในเพจเนี่ยที่ทำขนมปังแล้วแข็งนะคะ ตอนตอนที่บอกว่าอบเสร็จแล้วมันนุ่มอะไรเงี้ยไม่ว่าจะสูตรไหนก็แล้วแต่ ถ้าอบเสร็จแล้วมันนุ่มแล้วถ้าคุณไม่เก็บให้ดี หรือว่าวางไว้ข้างนอกแค่คลุมผ้ายังไงมันก็แข็งนะคะ ยิ่งข้ามคืนนี่แข็งนะคะ
อ๋อค่ะ โอเคงั้นขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ
อันนี้มันเย็นหรือยังคะ เย็นหมดหรือยัง
เย็นแล้วค่ะ เย็นละ
อันอันเล็กด้วยนะ
อันนี้จะเย็นไว ค่ะ เย็นแล้วค่ะ
ถ้า อ่ะถ้าเย็นแล้วเอาถุงพลาสไปเอาถุงพลาสติกใหญ่ๆมาให้ครูเห็นตอนใส่ด้วยค่ะ ทำให้ครูหิวขนมปังอ่ะ คิดดูดิ ครูก็นั่งสอนแล้วก็อยากกินนะ อยากกินขนมปังไส้ถั่วแดงอ่ะ เห็นแล้วหิวอ่ะ ไส้โปรดเลย ไส้ถั่วแดง ไส้เผือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ